ผ่านไปแล้วกับ 2 มาตรการนะคะในการป้องกัน COVID-19 และมาตรการสุดท้ายที่เหลืออยู่จะไม่ทำไม่ได้เขาว่ากันว่าทุกวันนี้ทุกๆคนเนี่ยมักใส่หน้ากากเข้าหากัน จริงๆค่ะ ทุกคนใส่หน้ากากเข้าหากัน แต่ว่าทำไมเราต้องใส่หน้ากากเข้าหากัน วันนี้เราจะพาทุกคนมาหาคำตอบไปพร้อมกันค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ SCIiNME นะคะกับอามี่เช่นเคย ยังไม่ได้ถอดหน้ากากเดี๋ยวขอตัวไปถอดหน้ากากก่อนนะคะ โอเคค่ะ กลับมาต่อกันนะคะ หลังจากที่เราเนี่ยถอด mask เรียบร้อยแล้ว แน่นอนว่าในสถานการณ์ปัจจุบันนะคะ COVID-19 เนี่ยก็ยังแพร่กระจายอยู่ และเชื่อว่าหลายคนนะคะน่าจะทราบกันดีอยู่แล้วนะคะ ว่าเชื้อตัวนี้เนี่ยมันสามารถแพร่ผ่านกันได้ผ่านทางละอองที่เกิดจากการไอการจามหรือแม้แต่การที่เราหายใจธรรมดาที่อยู่ใกล้ๆกันเนี่ยก็มีโอกาสที่จะรับเชื้อที่เป็นละอองตรงนี้ติดเข้าไปได้ ทีนี้ก่อนที่เราจะไปพูดถึงหน้ากากหรือว่า mask เนี่ยเราจะมาพูดถึงเรื่องละอองตรงนี้กันก่อนเพื่อให้ทุกคนเนี่ยได้ทำความเข้าใจก่อนว่าเจ้าตัวละอองเนี้ยมันอันตรายยังไงทำไมเราต้องใส่หน้ากาก อย่างที่บอกไปนะคะว่าไม่ว่าจะเป็นการไอการจามหรือแม้แต่การหายใจทั่วๆไปเนี่ยจะมีการเอาละอองออกมา ซึ่งละอองตัวนี้นะคะ มันจะเป็นละอองที่เราเรียกว่าละอองฝอย ซึ่งละอองฝอยเนี่ยค่ะจะถูกแบ่งออกเป็น 2 ประเภทหลักๆ โดยประเภทแรกนะคะนั่นก็คือละอองที่มีขนาดเล็กกว่า 10 ไมครอนนะคะ ซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยเราจะเรียกว่าแอโรซอลนะคะ ซึ่งเจ้าตัวแอโรซอลเนี่ยที่มีขนาดตั้งแต่ 5-10 ไมครอนนะคะสามารถพุ่งได้ไกลถึง 1.5 เมตรเลยนะคะแล้วก็เจ้าตัวแอโรซอลที่มีขนาดเล็กกว่า 5 ไมครอนเนี่ยก็จะเกิดการฟุ้งกระจายแล้วก็อยู่ได้นานกว่าเจ้าตัว 5-10 ไมครอนอีกนะคะ ซึ่งเจ้าตัวแอโรซอลนี้นะคะหน้ากากที่เหมาะในการจะกันละอองพวกนี้ได้เนี่ยก็คือหน้ากาก N95 เท่านั้นนะคะหน้ากากทั่วๆไปที่เราใช้กันอยู่เนี่ยอาจจะไม่สามารถกันได้ 100% นั่นเองค่ะ และถัดมานะครับประเภทที่ 2 นั่นก็คือละอองที่มีขนาดใหญ่กว่า 10 ไมครอนนะคะหรือว่าที่เราเรียกในชื่อของ spray droplet นะคะซึ่งขนาดของมันนะคะอาจสามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่าเวลาที่เรามองคนไอหรือจามนะคะ ซึ่งละอองตัวนี้นะคะมันสามารถพุ่งได้ไกลถึง 2 เมตรเลยนะคะในกรณีที่เราไอนะคะหรือว่าอาจมากได้ถึง 6 เมตร ในกรณีที่เราจามเลย แต่ว่าเจ้าตัว spray droplet เนี่ยค่ะเราสามารถป้องกันได้ด้วยการที่เราเนี่ยใส่หน้ากากนะคะแล้วก็เว้นระยะห่างก็อาจจะช่วยให้เราป้องกันตัวนี้ได้นั่นเองค่ะ โดยจากมาตรการทั้งหมดที่เราเคยพูดมานะคะไม่ว่าจะเป็นการล้างมืออย่างน้อย 20 วินาทีอย่างเป็นประจำหรือว่าการเว้นระยะห่างทางสังคมเนี่ยมันก็ดูน่าจะเพียงพอแล้วถูกไหมคะแต่ว่าทำไมเราถึงต้องใส่หน้ากากเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ แน่นอนว่าอย่างที่เราบอกว่าการที่เราไอหรือจามเนี่ยมันจะมีละอองฝอยเกิดขึ้นมาดังนั้นเนี่ยการที่เราเว้นระยะห่างเนี่ยก็คือจริงๆมันช่วยลดโอกาสในการติดเชื้อหรือว่าการสัมผัสละอองพวกนี้แล้วใช่ไหมคะแต่มันไม่สามารถการันตีได้เลยว่าเราเนี่ยจะสามารถเว้นระยะห่างจากทุกๆคนได้ในแบบที่เราคิดไว้นะคะอย่างที่เราบอก ดังนั้นนะคะการที่เราเนี่ยใส่หน้ากากนะคะก็จะช่วยให้เราเนี่ยแน่ใจได้มากขึ้นว่าเวลาที่มีคนไอหรือจามอย่างน้อยก็ช่วยป้องกันละอองเหล่านี้เนี่ยในการมาติดใบหน้าเนาะก็คือจะไปติดที่หน้ากากแทนนั่นเองนะคะ ซึ่งอันเมื่อกี้ที่เราพูดมานะคะมันเป็นเพียงแค่เฉพาะละอองฝอยที่มีขนาดเล็กกว่า 10 ไมครอนอย่างที่เราพูดไปตอนต้นเนาะแต่สิ่งหนึ่งที่เราจะลืมไปไม่ได้เลยนะคะนั่นก็คือ spray droplet นั่นเองค่ะก็คือพวกละอองที่มีขนาดใหญ่กว่า 10 ไมครอนที่มันจะตกอยู่ตามวัตถุต่างๆ ที่อยู่ใกล้ๆเรานะคะ ซึ่งถ้าเราไปสัมผัสเนี่ยแล้วเราไม่มีการล้างมืออย่างน้อย 20 วินาทีเนี่ยเราก็จะมีโอกาสที่จะรับเอาเชื้อเข้ามา ดังนั้นนะคะนี่ก็เป็นเหตุผลนะคะว่าทำไมเราจึงต้องมีมาตรการที่ 3 หรือว่าการที่เราเนี่ยใส่หน้ากากอนามัยเพิ่มเติมนั่นเองค่ะ และจากมาตรการทั้ง3นะที่เรากล่าวมานี้นะคะก็จะเปรียบเสมือนสามเหลี่ยมหรือว่าเกราะป้องกันของเราในการที่ป้องกันเราจากเชื้อโรคโควิดหรือจริงๆถ้าจะพูดให้ถูกก็คือเรียกได้ว่าเหมือนป้องกันเราจากเชื้อโรคได้อีกหลายๆตัวเลยไม่ใช่แค่ covid-19 นะคะซึ่งถ้าหากนะคะเราไม่ทำตามมาตรการใดมาตรการหนึ่งในสามเหลี่ยมนี้นะคะจริงๆก็จะเทียบเท่าด้วยกับการที่เราเนี่ยไม่ได้ทำมาตรการใดๆเลยนะคะเหมือนเราเป็นการเปิดช่องโหว่ให้กับเชื้อโรคเนี่ยยังมีช่องทางในการเข้ามาสู่ตัวเราได้อยู่นั่นเองค่ะทีนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าหน้ากากอนามัยเนี่ยมันมีกี่ประเภทแล้วก็ประเภทไหนเนี่ยมันเหมาะกับการใช้งานยังไงหรือว่ามันมีประสิทธิภาพในการป้องกันเชื้อโรคแตกต่างกันยังไงบ้างดีกว่าค่ะมาเริ่มกันที่แบบแรกก่อนนะคะนั่นก็คือหน้ากาก N95 แน่นอนว่าหลายๆคนเนี่ยน่าจะไม่คุ้นชินกับหน้ากากชนิดนี้นะคะเนื่องจากว่าเป็นหน้ากากที่เราไม่ได้ใส่ทั่วไปนะคะแล้วก็มันค่อนข้างมีราคาสูงกว่าหน้ากากอนามัยตัวอื่นนั่นเองค่ะ หน้ากาก N95 เนี่ยตัว N เนี่ยหมายถึง not resistant to oil หรือว่าไม่ทนต่อน้ำมัน ส่วนเลข 95 เนี่ยเป็นเลขที่บ่งบอกประสิทธิภาพในการทำงานนะคะว่าเขาเนี่ยสามารถกรองฝุ่นละอองที่มีขนาดใหญ่กว่า 0.3 ไมครอนได้ถึง 95% เลย ซึ่งก็อย่างที่บอกนะคะว่าตัวเลขตัวนี้เป็นตัวที่บอกประสิทธิภาพในการทำงานของเขาว่าเขาเนี่ยมีประสิทธิภาพในการกรองสูงกว่าหน้ากากอนามัยทางการแพทย์นะครับเพราะเขาเนี่ยสามารถกรองละอองที่มีขนาดเล็กๆได้ ซึ่งแน่นอนว่าหน้ากากชนิดนี้มีประสิทธิภาพในการกรองสูงก็จริง แต่ถ้าเราใส่ไม่ถูกวิธีหรือว่าไม่มีการทำ fit test นะคะ ก็จะทำให้ประสิทธิภาพในการกรองของหน้ากากชนิดนี้ลดลงอีกเช่นกัน แล้วก็หน้ากากชนิดนี้นะคะ เวลาที่เราใส่แล้วเนี่ยมันจะค่อนข้างแน่นทำให้เราเนี่ยอาจจะหายใจลำบาก ดังนั้นหน้ากากชนิดนี้เนี่ยอาจจะไม่เหมาะกับคนที่เป็นโรคหอบหืดโรคหัวใจ หรือว่าคนที่มีปัญหาสุขภาพบางอย่างนี่นะคะ ดังนั้นจึงไม่ค่อยแนะนำให้กับประชาชนทั่วไปในการใช้นะ ส่วนใหญ่จะเป็นบุคลากรทางการแพทย์ในการใช้งานเท่านั้นค่ะ ถัดมานะคะประเภทที่2นะคะนั่นก็คือหน้ากากอนามัยทางการแพทย์นะคะ หรือว่า surgical mask หรือว่า medical mask หรือหลายๆคนเนี่ยน่าจะคุ้นชินกับการเรียกว่าหน้ากากฟ้าเขียวนั่นเองนะคะ ซึ่งหน้ากากชนิดนี้นะคะก็จะเป็นหน้ากากที่เหมาะในการใส่เพื่อป้องกันฝุ่นละอองขนาดใหญ่นะคะหรือว่า large particle droplet นะคะที่เกิดจากการไอหรือการจาม และนอกจากนี้นะคะก็ยังเป็นการป้องกันนะคะเชื้อโรคที่เกิดจากผู้สวมใส่เองจากการไอหรือการจามเนี่ยแพร่ไปสู่คนอื่นโดยเฉพาะด้วยนั่นเองนะคะ ดังนั้นนะคะหน้ากากชนิดนี้จึงเหมาะกับคนนะที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงหรือว่าตัวเองเนี่ยเป็นกลุ่มเสี่ยงต่อการติดเชื้อโรคนะคะ แต่ถึงอย่างไรนะคะหน้ากากชนิดนี้อย่าลืมนะคะว่าด้วยความที่ว่ามันเหมาะแก่การป้องกันอนุภาคขนาดใหญ่แล้วมันไม่สามารถป้องกันอนุภาคขนาดเล็กรวมถึงช่องว่างนะคะที่เกิดจากการใส่หน้ากากเนี่ยก็ยังทำให้มีโอกาสติดเชื้อได้อยู่นะคะยังไงก็ยังต้องระมัดระวังไว้อยู่ดีนะคะมันไม่ได้กันได้ 100% หรือว่ามันไม่ได้กันได้แบบมีประสิทธิภาพเหมือน N95 นั่นเองค่ะถัดมาประเภทที่3นะคะนั่นก็คือหน้ากากผ้านะคะหรือว่าที่เราใส่กันอยู่ทุกๆวันนี้ที่ดูเป็นแฟชั่นหน่อยนั่นเองนะคะซึ่งถามว่าหน้ากากชนิดนี้เนี่ยสามารถป้องกันเชื้อโรคได้ไหมก็คือป้องกันได้ในระดับหนึ่งนะคะเพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยก็สามารถป้องกันละอองที่มีขนาดใหญ่นะคะจากการที่มีคนไอหรือจามหรือแม้กระทั่งการที่เราเนี่ยพยายามสัมผัสหน้าเนี่ยก็ช่วยป้องกันได้ระดับหนึ่งแต่ยังไงประสิทธิภาพเนี่ยก็ยังน้อยกว่าหน้ากากทางการแพทย์หรือว่าหน้ากาก N95 อยู่ดีนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะก็คงปฏิเสธไม่ได้ว่าหน้ากากชนิดนี้เนี่ยมันด้วยความที่มีต้นทุนถูกนะคะแล้วก็สามารถหาซื้อได้ทั่วไปดังนั้นทุกๆคนเนี่ยก็สามารถเข้าถึงได้ยังไงเราก็ยังแนะนำให้ทุกๆคนนะคะถ้าหาไม่ได้จริงก็แนะนำให้ใส่อันนี้ก็ยังช่วยป้องกันได้ระดับหนึ่งนั่นเองนะคะเพราะอย่างน้อยถ้าเราไม่ใช่กลุ่มเสี่ยงหรือว่าไม่ได้อยู่ในพื้นที่เสี่ยงจริงๆเนี่ยก็ช่วยป้องกันหรือว่าลดโอกาสในการติดเชื้อลงไปได้ระดับหนึ่งเลย และนอกจากนี้นะคะสำหรับหน้ากากผ้าเนี่ยแน่นอนว่ามันสามารถใช้ซ้ำได้ต่างจาก N95 หรือว่าหน้ากากอนามัยทางการแพทย์ใช่ไหมคะดังนั้นเนี่ยเราควรจะดูแลด้วยนะคะมันมีวิธีการดูแลก็คืออย่างน้อยเนี่ยเราควรจะซักเขาทุกวันนะคะไม่ควรใช้ซ้ำแล้วก็การที่เราไม่ควรใช้ซ้ำเนี่ยแปลว่าเราควรจะมีตั้งแต่2อันขึ้นไปนะเพื่อที่จะสลับกันใช้สลับกันซักเพราะว่าถ้าเกิดเราไม่ซักเนี่ยมันก็เทียบเท่ากับการที่เราเนี่ยเหมือนไม่ได้ใส่หน้ากากป้องกันเลยเพราะว่าเชื้อโรคเนี่ยก็ยังเกาะอยู่ที่หน้ากากแล้วพอเราเอากลับเข้าไปใส่ใหม่เนี่ยก็เป็นการเพาะบ่มเชื้อโรคบนหน้าเราเลยนั่นเองค่ะต่อมานะคะอย่างที่เราบอกไปว่าหน้ากากทุกอย่างนะคะแน่นอนว่าถ้าเกิดเราใส่ไม่ถูกวิธีนะคะประสิทธิภาพของเขาก็จะลดลงไม่ว่าจะเป็น N95 หน้ากากทางการแพทย์หรือแม้แต่หน้ากากผ้าก็ตามเพราะฉะนั้นนะคะในหัวข้อถัดมาเราจะมาพูดถึงเรื่องของว่าเราจะใส่หน้ากากอนามัยยังไงให้ถูกวิธีกันค่ะโดยวิธีแรกนะคะก่อนที่เราจะใส่mask เนี่ยแน่นอนเป็นวิธีที่สำคัญที่สุดเลยก็คือเราควรจะล้างมือให้สะอาดก่อนนะคะเพราะว่าถ้าเกิดมือของเราไม่สะอาดแล้วไปสัมผัสหน้ากากเนี่ยเชื้อโรคก็จะอยู่ที่หน้ากากเหมือนเดิมถัดมาวิธีที่2นะคะก่อนที่เราจะใส่หน้ากากอนามัยนะคะเราควรตรวจสอบให้เรียบร้อยนะคะว่าหน้ากากอนามัยของเราเนี่ยมีการชำรุดมีรูมีรอยรั่วหรือเปล่าถ้าเกิดมีเนี่ยเราก็ควรจะเปลี่ยนอันหรือว่าเอานั้นทิ้งไปเลยนะคะไม่ควรใส่เพราะว่ายังไงก็จะมีช่องโหว่ให้เชื้อโรคเข้ามาได้รวมถึงอย่าลืมตรวจสอบนะคะว่าเป็นด้านบนด้านล่างให้มันถูกด้านนะเพราะว่าถ้าเกิดเราใส่ผิดด้านเนี่ยมันก็ลดประสิทธิภาพในการทำงานของหน้ากากลงนั่นเองค่ะต่อมาวิธีที่3นะคะหลังจากที่เราใส่หน้ากากอนามัยแล้วเนี่ยให้เราปรับหน้ากากอนามัยให้เข้ากับรูปหน้านะคะให้ปิดปากจมูกแล้วก็คางแล้วก็ตรวจสอบดูว่ามีช่องว่างหรือเปล่าพยายามให้มันแนบสนิทไปกับหน้านั่นเองค่ะ และในข้อถัดไปนะคะจะเป็นคำแนะนำนะคะระหว่างที่เราเนี่ยกำลังสวมใส่หน้ากากอนามัยอยู่ว่าเราควรปฏิบัติตัวยังไงนะคะโอเคมาเริ่มที่วิธีแรกนะคะนั่นก็คือระหว่างที่เราใส่หน้ากากอนามัยอยู่นะคะให้เราพยายามหลีกเลี่ยงการจับหน้าหรือว่าสัมผัสหน้ากากเวลาที่เราใส่อยู่นะครับเพราะว่าเชื้อโรคส่วนใหญ่นะคะก็จะมาจากมือของเรานั่นเองนะคะถัดมาวิธีที่2นะคะก็คือเราเนี่ยควรเปลี่ยนหน้ากากนะคะถ้าเกิดเรารู้สึกว่าหน้ากากของเราเนี่ยมันเริ่มสกปรกแล้วหรือว่าถ้าเกิดมันเปียกเนี่ยยิ่งต้องรีบเปลี่ยนเลยนะคะเพราะว่าอย่างที่เราเคยบอกไปจำได้ไหมคะว่าถ้ามีอะไรที่เปียกเนี่ยเชื้อโรคจะสามารถอยู่ได้นานกว่านั่นเองค่ะถัดมานะคะจะเป็นวิธีการถอดหน้ากากนะคะโดยที่ขั้นตอนแรกเนี่ยก่อนที่เราจะถอดหน้ากากแนะนำให้เราล้างมือให้สะอาดก่อนนะคะก่อนที่เราจะถอดหน้ากากถัดมาขั้นตอนที่2นะคะให้เราเนี่ยถอดหน้ากากนะคะโดยที่เอานิ้วนะคะเกี่ยวที่สายรัดนะคะด้านหลังใบหูแล้วก็ถอดออกนะคะโดยพยายามอย่าสัมผัสด้านหน้าของหน้ากากนะคะขั้นตอนถัดมานะคะถ้าเกิดสมมติว่าหน้ากากที่เราใส่เนี่ยเป็นหน้ากากผ้านะคะก็ให้เตรียมเอาหน้ากากเนี้ยไปซักได้เลยส่วนถ้าเกิดหน้ากากที่เราใส่เป็นหน้ากากอนามัยทางการแพทย์หรือว่าหน้ากาก N95 นะคะก็ให้เราเนี่ยพับครึ่งหนึ่ง2ทบนะคะแล้วก็เกี่ยวสายให้เรียบร้อยแล้วก็นำไปทิ้งลงถังขยะนั่นเองค่ะและขั้นตอนสุดท้ายนะคะหลังจากที่เราเนี่ยถอดหน้ากากเรียบร้อยแล้วก็ให้เราเนี่ยล้างมือให้สะอาดให้เรียบร้อยนะคะเพราะว่ายังไงเนี่ยก็ยังมีโอกาสที่เราจะสัมผัสเชื้อโรคจากหน้ากากได้อยู่ก็อย่าลืมล้างมือสังเกตไหมคะว่าจะเป็นก่อนใส่ระหว่างใส่หรือว่าระหว่างถอดหรือว่าถอดเสร็จแล้วเนี่ยก็อย่าลืมล้างมือให้เรียบร้อยนะคะนี่คือวิธีป้องกันง่ายๆที่เราเคยบอกไปนั่นเองค่ะและทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นเรื่องของการใส่maskนะคะรวมถึงมาตรการทั้ง3อย่างที่เราได้พูดมานะคะยังไงก็อย่าลืมทำตามกันด้วยนะคะเพื่อที่เราเนี่ยจะได้ลดโอกาสเสี่ยงนะคะไม่ต้องมีใครติดเชื้อโรคเพิ่มอีกนะคะก่อนจากกันไปนะคะทีมงานSCIiNMEทุกคนนะคะก็ขออวยพรให้ทุกคนนะคะมีสุขภาพที่แข็งแรงแล้วก็ไม่ติดเชื้อโควิดกันทุกคนนะคะเดี๋ยวนี้สาระของเราก็จบลงแล้วไว้ติดตามกันใหม่ในคลิปหน้าถ้าชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อให้ไม่พลาดคลิปสาระใหม่ๆนะคะ แล้วพบกันโอกาสหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ